ยุติธรรม 100% กับทุกคน
ค่ะ
แล้วถ้าใครล้ำเส้นเกินแบบว่า เอ้ย โกง ล็อกมง อันนั้นคือล้ำเส้นเดี๋ยวเจอกันนะครับฟ้องหมิ่นประมาท
เพราะว่าในสัญญามันมี
ถ้าจะพูดล้ำเส้นก็เตรียมตังค์ไว้ด้วยนะครับ เตรียมรับผลไว้ด้วยนะครับ
ใช่
อย่าผมจะไม่ชอบไม่แบบว่า จริงๆคือถ้าแบบมันไม่รุนแรงมากอะไรเงี้ยก็ปล่อยได้ครับถ้าอารมณ์ดีๆก็ไม่ค่อยก็ปล่อยได้
แต่เข้าใจนะความผิดหวังอะเราเข้าใจเพราะทุกคนมีสิทธิ์เสียใจ
แต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ จะไม่ปล่อยลอยนวลเฉย
อ๋อมันมีทุกเวนางงามเหรอโอ้ขอโทษขอโทษ
ๆมีทุกคน
พี่ไม่รู้
ทุกคนโดนแต่ว่าคือให้มันอยู่ในขอบเขตของการแบบให้มันเป็นสีสันสนุกสนุกแต่ไม่ใช่แบบว่าล้ำเส้นเกินจนแบบ
นึกว่าเป็นเฉพาะเวเรา
ล้ำเส้นเราอะ
อืม
ทุกคำพูดมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ ก็พูดอะไรก็แบบ
มันเสียชื่อเราอะ
ระวังระวังไว้หน่อยนิดนึง
ไม่อยากเสียชื่อ
เนาะ เพราะเราก็ไม่ได้แบบว่าเป็นพีดีมืออาชีพไม่ได้เดินสายไม่ได้หากินด้วย นางงามอยู่แล้ว เราก็ไม่รู้จะมานั่งโกงทำไม
อืม
ถูกไหม ทำไปเราก็ไม่ได้รวยขึ้นนะครับ ลงทุนเยอะด้วยซ้ำนะครับ
อืม แต่เราคืออยากทำอะ
ตัดจำ
ทำด้วยความชอบ แต่ว่าพอทำเมื่อวานพอทำรอบนี้ก็ติดใจนะอยาก
โอ้ย หลกต่อนาร้อย
จัดงานประกวด
ซดมาหลกต่อ
อยากจัดงานประกวดแบบว่าประกวดรอบเดียวจบเลยเหมือนกันนะที่นครอ่ะนางสงกรานต์ดีไหม
แม่จัดไว้ให้ หลกต่อห้าอย่าง
อืมมันก็มี โอเค อุ้ยป๊าป๊าทำไงเนี่ยตัวเองหันพัดลมมาอีกได้ไหม
ร้อนเหรอ
แมลงวันเยอะมาก
แดดมันร้อนหน้าร้อนมันจะแมงวันเยอะ
คิดถึงพีดีค่ะอุ้ยน้องไข่มุกน่ารักตลอดนี่ คนนี้ก็ไม่ได้รางวัล
มากินข้าวกันน้องมา
ก็น่ารักมาตลอดขอบคุณที่แบบเข้าใจแล้วก็เคารพการ คัดเลือกของพวกเรา
ผมต่อซดมาอ่ะ ไข่มุกที่ผมชอบมากเลยนะเดี๋ยวผมจะจัด
เดี๋ยวพี่อยากจะไปจัดประกวด
เดินสายแบบว่าวันเดียวจบวันเดียวจบดีกว่า
วันเดียวจบอย่าลืมมาลงนะ
แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะแบบหา อะไรที่มันเป็นกิมมิคที่มันมากกว่าแค่
วันเดียวจบ
เวทีวันเดียวจบ
อืม
เอาอย่างแน่นอนแหละ เงินรางวัลต้องไม่น้อย
เยอะ แล้วก็ต้องยุติธรรมไม่ล็อก แต่ว่าคนมาประกวดทุกคนต้องเซ็นสัญญาเหมือนเดิมว่าจะไม่ทำให้กองเสียหายหลังการประกวดจบ
อยู่คนที่ไหนครับอยู่คนน้ำตกดงาช้างหาดใหญ่ โดยกำเนิด
หนูลงแน่นอนถ้าพี่ๆจัด
ในใจเลือด อยู่หน้าโตนครับ <laughs> น้องอยู่หน้าโตนครับ ที่วังร่วมเมืองหรือเปล่าคะใช่ครับทุกคน ร้านอาหารวังร่วมเมืองสาขาที่3นะครับสาขานี้
เขาบอกเลยว่าวันนี้ผัดส้มอร่อยมาก
เปิดได้ประมาณ6 เดือนปังมากๆนะครับปังมาก
เพลงผัดส้มอร่อยมาก
ๆลูกค้าเยอะ ใช่ผัดส้มแม่ อยากฟังเจนนี่เลยอ้าวอะไรอ่ะ <laughs> คนก็อยากฟังร้องเพลง อันนี้อยากฟังเลย
พรุ่งนี้วันเกิดยูจีนสวัสดีครับอ้าวโทรปุ๊บถึงปั๊บ
ใช่ มาเพื่อนกินข้าว
นั่งเร็ว
ผมไปแล้ว500นัดพี่บ่าวโอ้เขามากับ500อย่างเร่งครับแล้วสาขานี้เป็นฮาลาลอิสลามทานได้แบบสบายใจนะครับเป็นสาขาแรกของน้ำตกตรงอาชา นะครับที่ว่าเป็นอิสลาม 100% ทำให้เผื่อรองรับคนอิสลามล้วนๆนะ แล้วก็สาขาสำหรับไทยพุทธสากลก็คือสาขาเล็ก อยู่ใกล้ๆกัน ภาพไม่ชัดค่ะมัน อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเนี่ยมันอยู่ในป่าในควน <laughs> อร่อยแนะนำค่ะได้เลยครับ
ลงไลฟ์ก่อนไหม กินข้าวกันก่อนกันมา แล้วนั่งโม้กัน
ผัดต้มผัดหน่อไม้ดองมามั้งครับ หน่อไม้ดองกับต้มแค่ ตกกอ บีบลี
ร่อยมาก
แล้วรสชาติต้องเปรี้ยวเผ็ดๆนะครับที่ผมกิน
สอง
ตอนนี้กูน้ำหนัก68แล้ว
ขึ้น2 โล
กินได้อยู่ได้ อยู่กรุงเทพแม่งเหลือ63ไปเลย <laughs> ชอบไปอยู่เวอร์ชันใต้ <laughs>
มาจากไหนน้องกัน
มาจาก
จากยูจินหรือเปล่า
คอนโดครับ
หืม
มาจากคอนโดครับ เย็นเพิ่งกินอันนี้มื้อแรกของวันใช่ไหมครับ
พี่เหรอมื้อสอง
อ๋อมื้อสองแล้วใช่ไหมครับ
มื้อเช้ากินข้าวหมกไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้น้องดิ้นเนี่ย
<laughs> ต้องกินเลย
ไปมาแล้วเจอน้องสองคนด้วยขากลับเสียดายไม่ได้ถ่ายรูป
น้องหิวถ้าเกิดไม่กินอ่ะ
มาตอนนี้ได้ครับ 2-3 วันนี้ผมอยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเกิดยูจินนะเดี๋ยวจะอยู่บ้าน พรุ่งนี้วันเกิดยูจินมานั่งเล่นกันเดี๋ยวจะลงบ้านลม
พาลูกมาด้วยนะอ๋อ
อ๋อ
ยัง
มาลูก
ใจเย็นก็ยังไม่
ลูกทิพย์
<laughs> แต่งงาน
สรุปพาลูกเทพมา
ลูกเทพ
ยังไม่เต็ม
เอามาครับเอามา
พี่เจนนี่อยากคุยเวลากินข้าว
เอาไหม
ใช่ครับแต่ว่า
เอาไหม
เราคุยได้แต่ให้เราเคี้ยวให้เสร็จก่อนแล้วก็เคี้ยวแบบว่าเผ็ดปาก
ไม่ออกโอเค กระเป๋า
นี่ผัดส้มแม่อร่อยมาก
นี่อันนี้ กูบอกเลยจะแบบ
ร้องไห้เหรอ
ไม่เคยกินอะไรที่อร่อยมากไปกว่านี้แล้วในชีวิตนี้ครับ
อืม
เดิน
ชอบอ่ะ
อืม
กินไม่ได้ใส่อันนี้ใส่กะปิใช่ไหมคะพี่เจน
คือถ้ามึงได้กินแกงผัดส้มแม่
ค่ะ กินไม่ได้หรอ
กินไม่ได้เพิ่งไปทำจมูกมา
กูแล้วมึงจะแบบว่าร้องไห้อ่ะแบบว่า
อ๋อเหรอ
ใช่
ถึงว่าหน้าเปลี่ยน
ทำได้ ทำได้10 กว่าวันเอง
สวยขึ้นนะ
จมูกอ่ะ
ใช่เพิ่งไปทำที่กรุงเทพค่ะ
เออสวยนะ
ว่าจะทักแต่ไม่กล้าเกรงใจ
อย่าเพิ่งพูดแล้วทำที่ไหน
ถ้ามีคนทักอ่ะดีใจเลย
ไม่แต่สวยขึ้นพี่ว่าแล้วว่าทำไมแบบว่าแต่ว่าเผื่อบางคนไม่อยากบอกแล้วมันจะมีนะคน
มันดูเปลี่ยนใช่ไหม
โอ้ยการมีแฟนใหม่แล้วเหรอ
สามารถไม่อยากพูดนะ
แบบนี้
อืม
<laughs>
อ๋อครับ
ชอบเลยแบบนี้
สวยขึ้น
แสดงว่าเปลี่ยนจริง
ไม่บางคนเขาเขินนะเขาปิดบังนะ
อืมใช่ใช่
บางคนทำมาก็ยังบอกว่าไม่ได้ทำ
ไม่ทำ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ไงว่าน้องมันปลื้อ
ไม่จริงไม่ซีเรียส
แต่สวยขึ้นค่ะสวยขึ้นเยอะ
แต่ถ้าแบบนี้ไม่เป็นไรนะ พี่เราเดินกับพี่เจนคนเดินมาทักว่าเอ้ายู
เอาซ่อมมา
วันก่อนไม่ใช่กับมากับคนนี้นี่เอ้า
ได้ อืม
อันนั้นเขาไม่ได้เล่นมุก
เออก็พูด
อยากคุยเวลากินข้าวกับอย่าเล่ไว้ก้อนเนี่ยก็
เอ้า คุย กัน ได้ครับแต่ว่าอย่าให้ข้าวจูบ น้องยูน้องเจนอวยพรวันเกิดให้น้องไผ่หน่อยค่ะครบ 2 ขวบแล้ว
สุขสันต์วันเกิดจ้า
Happy Birthday นะครับ กินข้าวแซ่บ ที่ยังอยู่ไหมครับยังอยู่ครับ
ใครบอกอยากเป็นเพื่อนกับเขาเป็นเพื่อนแบบไหนอะ
ยังอยู่
เพื่อนในโซเชียลหรือว่าอะไร
ฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอเจนนี่เป็นเพื่อนไงแบบว่าชอบ feel เด้งพูดกับเพื่อน
อ๋อเป็นได้ทุกคนเลยเพื่อนเจนนี่
ใช่ กดติดตามไว้นะครับก็เป็นเพื่อนกับเราแล้วก็จะได้เห็นเรา
อย่ายืมเบียร์กับพอนะ เป็นเพื่อนกันอย่ายืมเบียร์กันกับพอ
อัปเดตชีวิต เรื่อยๆนะครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะครับ 5,000 คนตรงนี้นะครับกดติดตามด้วยนี่ เชื่อคนที่ดูอยู่แล้วไม่ได้กดเข้ามาในห้องก็กดติดตามไว้กดเข้ามาบ้างไม่ต้องรักหยอบดู มันมีนะแบบว่าเลื่อนฟีดอะแล้วแบบนั่งดูอยู่แบบไม่ได้กดเข้ามาดูในห้องแชทอะ
รักหยบ รักหยบ
ไม่เออคื
ฟ้าขอช้อนหน่อยค่ะ
นมันแม่นข้าวมาข้าวมาแต่ไม่เยอะก็
ช่วงนี้ยูจินเรียกเขาว่าอะไรรู้ไหม มาม่า
มาใช่ใช่
น่าจะเอามาจาก
ชอบทั้งสองติดตามมาตั้งแต่เจ็บนะ
คลิปปะ เอามาจากคลิปไหม
เธอ
จากไหนอะ
มา ก็ป้าป้ามาม่าเขาโตแล้ว
ไม่แต่ว่า ง
นี่เห็นไหม
งไง
นี่เห็นไหม
งงไง
เข้ามาเต็มเลย เมื่อกี้ 4,900 พอเขาบอกว่าคนที่ดูอยู่แล้วแบบไม่ได้กดเข้ามากดเข้ามาบ้าง 5,000 เลยแสดงว่าอยู่ประมาณ100 คน
ถอยหายอบเล่หรอฟิวยอบเล่สตอรี่หรอสตอรี่ก็ยอบเล่ไม่ได้เลยนะสตอรี่ก็แอบไม่ได้นะ
นี่ ใช่ อารมณ์แบบ เข้าแล้วกดติดตามไว้ก่อนนะครับ รู้อีกนี่เห็นไหม
ขึ้นชื่อแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ
น่ากลัวจัง ไหวยอบเล่
บอกแล้วตำรวจจับติด
อันนี้แม่ทำเหรอพี่เจน
ใช่ค่ะอร่อยมากพี่ชอบมากเลย
อร่อย อ๋อ
แล้วก็มันไม่มีเมนูนี้ที่ไหนอ่ะ มันไม่มีขายอ่ะกรุงเทพอะไรก็
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ผัดก็เรียกว่าผัดส้ม
ผัดสตอใช่ไหม
ผักต้ม
พี่ก็เพิ่งมารู้จักตอนคบกับยิว
อืม
ขอทิชชู่หน่อย
กูก็หากินไม่ได้ที่ไหนกินได้แค่ที่บ้านให้แม่ทำให้นี่แหละ
พอตัวเองบอกว่าคนที่แอบดูอยู่ไอ้เข้ามากับกะลุยเลยนะ
กดติดตามด้วยนะครับยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับ
ยอบแหล่
จะได้เห็นคลิปพี่รู้ทันแอบอยู่ตั้งนานเนี่ย
ยอบแหล่
<laughs> ไม่ได้ติดตามแต่หยุดดูแล้วหนึ่ง <laughs> ขอบคุณครับมันขึ้นฟีดไปไงเวลามันขึ้นฟีดไปก็เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคน
ผัดส้มคืออะไรเห็นไหมไม่มีใครรู้จักหรอก
คือกดติดตามผมไว้ไม่เสียหายดีกว่าไปกดติดตามคนที่แบบว่า
มันเป็นเมนูที่มีทั่วไปหรือมีแค่บ้านตัวเองอ่ะ
toxic ในชีวิตทำให้คุณแบบเครียดในชีวิต
หรือมีแค่บ้านตัวเอง หรือมีทุกที่
มันอาจจะมีที่อื่นแต่รสชาติแบบนี้มันคือมีแค่แบบแม่เขาที่ทำให้เขากินแล้วอร่อยอ่ะ
เขาไม่เคยเห็นนะ
เขาพยายามลองสั่งแล้วมันอยู่กรุงเทพอ่ะ เมนูผัดกะปิอ่ะ หมูสามชั้นผัด กะปิสตออย่างเงี้ยมันคือเมนูนั้น
เอาให้คนดูเลย
มันคือเมนูนั้นแต่ว่ารสชาติมันไม่ใช่นู่นคือมันจะออกแบบ เหมือนเขาใส่กะปิเยอะแล้วมันเหม็นกะปิเกินแล้วก็แบบไม่เปรี้ยวไม่เผ็ดอ่ะแต่ว่าอันเนี้ย คือแบบเป็นรสชาติที่ หอมกะปินิดนึงไม่ได้ฉุนแล้วก็เผ็ดเปรี้ยวอร่อยนะครับแม่ผมทำ เซลพี่อยู่ตอนสะพายผมติดไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ด้วยเพราะว่ามันต้องติดผมก็คิดว่าแบบสะพายไปเลยแล้วก็นางงามเขาก็แบบ
อืม
พาดเอาเองอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ติดได้สักคนนึงเดินลุงลังกัน
ขึ้นไปติดสายยาบาลไม่ติดให้ใครสักคน
แล้วเจนมงกุฎอะสตาร์บอกกูว่าน้องยิวครับเดินไปเลยนะครับแล้วก็เดินช้าๆรอๆก็บอกโอเคเดินครับแล้วพอกูเดินไปจริงๆอ่ะอ้าวแล้วพอเดินมาสุดทางแล้วก็ทำยังไงต่อกูต้อง
อืม
มันต้องโชว์แบบ
ลงไป
อ๋อ
นึง
<laughs> หรือว่ากูต้องเดินวนกลับมา
โจแล้วเดินเดินเดินลงไปเลยเหรอ
ต้องไปเลยต้องกดวะ
แล้วเจนก็นั่งก้มอยู่นั่นเขียนคะแนนอยู่ให้คะแนนอยู่
อุ้ยไม่ครับมันเป็นเวลาให้คะแนน
ตะโกนถามบนเวที ทำยังไงต่อเนี่ยก็ไม่มีใครเห็น ผมก็ตะโกนแล้วนะ
ไม่เป็นไรเพื่อนครั้งแรก
จะเป็นไงต่อครับถามพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์ก็ทำ
เพื่อนแบบ
<laughs> คะแนน
มีคนบอกว่าอยากเลี้ยงข้าวไม่เป็นไรพี่
กับผม
เพื่อนกันต้องไม่เอาเงินกัน
อ๋ออยากเลี้ยงมาเลี้ยงที่วังร่มเมืองนะครับจะได้อุดหนุน
ใช่ปิดร้านได้ไหมถ้าอย่างนั้น ต้องไม่เอาเงินกันว่ะเพิ่งเล่นไปแต่การคำ
<laughs> เจนต้องดับอะไรนะ
ดันกิฟ
ดันกิฟมงเลยความสวยเหลือคลายของ
ไอ้ดันอะดันอยู่แล้วค่ะแต่ว่า เรื่องอื่นก็ต้องหลายฝ่ายอ่ะ
เดี๋ยวรอดูกิฟหลังจากกินชายิวนะครับ
นี่
ชายิวจะทำให้กิฟเข้ากองเหลือเท่าไหร่ผมบอกแล้วผมตั้งเป้าให้53กิโลตอนนี้เท่าไหร่นะ
ถ้ากิฟใช้สูตรเจนนี่อ่ะ
ตอนนี้เกือบ70ลด 10กว่าโลอะ
ถ้ากิฟ ใช้สูตรเจนนี่
ได้แน่นอน
อืม
นะผมก็ไม่กลัวเลยเรื่องหุ่นนะครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่ตัวนางงามด้วยวินัยของนางงามตื่นมาคุณต้องกินทุกเช้าก่อนตอนท้องว่างก่อน1 ซองทุกวัน
ตัดแป้งตัดหวานทุกประการ
ใช่แล้วก็กินชายิวแทงของหวาน
แล้วก็ออกกำลังกายทุกวันเท่านั้น
นั่นแหละ
อืม
และดูนะครับ53กิโลได้หรือเปล่าถ้าได้นี่คือชายิวเนี่ยเตรียมตัวเลยร้านถุงอีก ผลิตรอไว้เลยเดี๋ยว
เล่าหน่อยค่ะตอนตัดสิน
อะไร
คิดอยู่นานไหมไอตอนเข้าห้า คะแนนอ่ะมันชนกันด้วยเนาะแล้วต้องประชุมหลังบ้านว่าใครจะเข้าห้าเป็นคนสุดท้าย
เสมอ ต้อง มี มาตัดสินอีกรอบนึงอ่ะคะแนนเสมอกันโคตรสูสีนะพ่อสวยทุกคนสวยเกือบทุกคน
ใช่ แต่ถ้าเรื่องตอบคำถามอะไข่มุก ต้องเข้าใจจริงๆว่าพวกแกคือ step เดียวกันหมดเลยอ่ะแบบไม่ได้มีใครโดดปึ้งขึ้นมาให้เราได้เนาะ นิดนึง
นะไว้หน่อย เอาไข่มุกถามอ่ะเขาเห็นแล้วไข่มุกอ่ะมองเราตลอด
อืม
มันอ่านปากเรามันฉลาด
ไม่ก็กรรมการเขาก็พูดเสียงดังแบบนี้บูมแบบนี้มันก็พูดชื่อออกมาเลยอย่างเงี้ย
อยู่บนเวทีอะไข่มุกมองเนี่ย
อืม
แล้วตอนนี้เขาถามว่ายังไงดีน่ะ
อืม แต่พี่ต้องออกตัวก่อนนะว่า
ไข่มุกอะเกือบเข้าสาม
พี่ต้องออกตัวถ้าไข่มุกตอบดีกว่านั้น
ใช่ แต่ความผิวความสวย การเดินอย่างเงี้ยไข่มุกได้
แต่ว่าบอสชมหน้านะพี่อะไรนะพี่น้ำ ก็พูด
อ๋อ
อืม
ว่าชอบหน้าน้องอะไรเนี่ยทุกคนชอบแล้วพี่ก็ชอบอะไรเงี้ยแต่พูดตรงว่า9
หน้าหวานหน้าสวย
คนของเราอ่ะมันก็มองได้ทุกคนเนาะ
อืม
ถ้าจริงๆอ่ะแต่มันจำเป็นต้องเลือก
อืม
เราก็เลยต้องเลือก คือมันเป็นอย่างนี้การให้คะแนนของพี่นะเราไม่ได้มานั่งแยกว่าความสวยเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่เราโหวตนะ
อืม
ใบแรกพี่ยื่นเลย5 ช่องเอาใครเข้า5
นี่เพื่อนผมนะครับนี่เพื่อนรักผม
6คน แล้วก็มาดูว่าคะแนนใครเยอะเอาปึ้ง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 
โดยรวมๆเลยใช่ไหม
น้องกันสุ
ใช่ค่ะ
คะ
เพื่อนตั้งแต่มมัธยมนะครับแล้วก็อันนี้แฟนเป็นนางงามเดินสายด้วยเมื่อก่อนนะครับน้องซิน ให้มาประกวดมิสยูไม่ยอมมา
แล้วพี่กับยิวัน เลือกเหมือนกันอยู่นิดนึงที่เหลือต่างกันทุกรอบแต่ว่าเราก็เอาคะแนนว่าใครเยอะกว่ากรรมการคนอื่นด้วย
ครับไกลเยอะกว่าใช่ไหม
รู้ทันมากพี่อยู่อ้าว
อะไรเงี้ย
พี่อ่านใจคนระดับไหนแล้ว
เก็บตัวกี่วันนะคะ
ฮะเก็บตัว 4 คืนค่ะ
<laughs> จับติดเพจอะ
อืม
5 วัน เก็บตัวให้สปอนเซอร์ทำงานให้สปอนนะโอ้โหเด็กเหนื่อยกันมากเลยอ่ะ
เข้าใจค่ะ
แบตจะหมดแล้ว
แต่
ส
ครับ
ถือว่าไม่
ปอนเยอะ
เหลือ
ได้นานมากนะ
มาก
2%
5 วัน
แต่ว่าเด็กพอได้รางวัลสปอนเขาก็หายเหนื่อยกันเพราะว่าได้กันเป็นแสนอ่ะ
ใช่
อืม
สปอนฉ่
เพราะว่าสปอนเซอร์เขาจ่ายคนละหมื่น20,000 30,000แล้วแต่รางวัลพิเศษอย่างเงี้ยขึ้นไปมอบได้กันเยอะมากรวยไปเลย
อืม สปอนเซอร์
ำ ก็ครีมมาได้ประมาณเกือบ400,000
เป็นจังหวัดที่น่าประกวดมากค่ะเลยส่งลูกเกดไปอุ้ยขอบคุณค่ะ
ที่สองอ่ะ คิดดูว่าที่ โอ้ขอบคุณครับนี่แม่ลูกเกดเหรอ
ไม่ใช่
นะ
และเราก็จะยึดมั่นความยุติธรรมของเราแบบนี้นะต่อให้เราจัดเวทีที่ไหนต่อไปอ่ะรอเลยไม่รู้
ใช่ไงแม่ลูกเกดตัวเอง พี่อยู่พี่เจนอยู่ร้านไหนคะหาดใหญ่อยู่ร้านวังลุ่มเมืองครับ
แต่ถามว่ากดดันไหม การเป็นคณะกรรมการอ่ะ
น้ำตกเบืองงาช้าง
ครับ ไม่เป็นไง
โคตรตื่นเต้นเลยอ่ะพี่แบบ
ตื่นเต้นกว่าเลย
กูไม่ชอบ feel ที่แบบว่าเหมือนเพราะว่ากูเลือกคนคนนี้เข้าอ่ะ
อ่า
อืม
อ่า
แต่คนที่เหลือก็อดไง
อืม
คือมันไม่มันเป็นการแข่งขันที่ไม่เหมือนกับฟุตบอลที่แบบว่ายิงสกอร์เท่าไหร่ก็ชนะไป
อืม
แต่อันนี้มันคืออยู่ที่ปากกาอยู่
ใช่
ถูก
ที่ความชอบอ่ะ
อยู่ที่เราเลยอ่ะ
ปลายปากกา
อยู่ที่ตากรรมการ
แล้วมันทำให้แบบว่า
อืม
รู้สึกผิดแต่ว่าก็ต้อง
ก็ต้องเลือก
นั่นไงเพราะว่า
แล้วยิวนไม่รู้เดินไปไหนเห็นนางงามร้องไห้กลับมาตัวเองก็ไม่อยากทำแล้วว่ะ
ก็ตอนนี้ไงตอนที่ขึ้นไปเชิญมงไง
เขาทำเขาร้องไห้
อืม
นั่งร้องไห้กันหลังเวทีอ่ะ
ซึ่งเรารู้สึกเสีย
ครับ
เพราะที่พี่ทำค่ายเพลงไง
แล้ว บอกเลยว่าไม่ใช่ไม่สวยนะครับคนที่ไม่มงไม่ใช่ไม่สวยแต่ มันผู้ชนะมันคือคนเดียวเท่านั้น
อืม
ต่อให้ผู้เข้าประกวดสวยหมดเลยสัก100 คน
อืม
คนชนะก็คนเดียว
อืม
ต้องเข้าใจนะครับเราก็ต้องเลือกคนที่แบบ
อืม
เราชอบที่สุดแล้วกันไม่ต้องแบบคือทุกคนดีหมดมาตรฐานยืนแบบของตัวเองแต่ว่าเอาที่แบบตรงกับจริตเรามากที่สุดแล้วกัน
แล้วก็ ไม่อยากให้ด้อยค่าคนที่เขาเข้ารอบด้วยบางคนชอบด้อยค่าว่าคนนั้นไม่สวยคนนี้ไม่ดีคือภาพรวม
คนที่มงอ่ะสวยแล้วใช่กิ๊บสวยครับกิ๊บสวย แล้วก็พัฒนาได้อีกเยอะครับแล้วเราเชื่อมั่นในฝีมือของเราว่าเราจะทำให้กิ๊บสวยกว่านี้ได้ขึ้นได้อีก
อืม
เราก็เลยเอากิ๊บที่แบบว่าพัฒนาได้อีก
อืม
ที่แบบถูกกับเรานะแล้วก็ เราคัดมาแล้วแหละทุกคนเราแบบว่า
หลายอย่าง
คิดกันดีแล้วแหละนะเพราะว่ากรรมการมีตั้ง6
ตัวเอง
คน 7 คนนะครับมันไม่ใช่แค่เรา2 คน
ถูก
มันคือแบบผู้ที่แบบมีประสบการณ์พี่น้ำอย่างนี้ประสบการณ์ระดับไหนแล้ว
อืม
พี่นวัดแบบนี้
อืม
ถูกไหม
แต่ว่ารอบเข้าห้าวันตรงที่ว่ามันจะมีน้องๆที่ได้1 คะแนนกันด้วยอ่ะหมายถึงว่ากระจายอ่ะ
อืม ใช่
มันมีกระจายไงแต่พอมารวมแล้วมันก็จะมีคนที่เด้งสูงขึ้นมาให้
ใช่
แล้วคนที่ตกรอบแรกอ่ะที่ผมโคตรเสียดายเลยแต่แบบ คือพี่จ๋ากับอี้ถิงนะครับก็คือเป็นมงของมิเกรนมาแล้วได้มงมามิเกรนมาแล้วนะครับ แต่คือ
แต่มันจำเป็นต้องเลือก
เราก็เลือกจริตที่แบบมัน
ต้องเลือก
เราก็เลือกจริตที่แบบมัน เลือกจริตที่แบบมัน เลือกจริตที่แบบมัน เวทีอะไรเงี้ย
เทสแหละ แต่พี่จ๋ากับเศรษฐีจ๋าส่วนตัว
เอ็นให้ไป20,000นะครับ
10,000
เอาล่ะ
เอออย่าพูด
ทำไมคนอื่นให้ตั้ง2-3 หมื่นทำไมส้มเย็นให้10,000 เดียวโอ้โหเอ้ย
โอ้ แล้วรางวัลของพี่น้ำที่ทุกคนบอกว่าทำไมสายสะพายมีเส้นเดียววะแกเพิ่งเพิ่มนั้น
อืม
พอแกเห็นว่าเบนนูให้มาแกเพิ่มหน้างานเลยของพี่เพิ่มเป็น30,000วะฮะ
คนอื่นให้เยอะ สปอนเซอร์เราใจปั้มนะ
ใจปั้มสุดๆ
เฉพาะรางวัลพิเศษอ่ะเป็นแสน2 แสนอ่ะ
และทีเนี้ยตัวเองเข้าใจเขาหรือยัง
อืม
ที่ทำค่ายเพลงอ่ะเรานี่เรามีกรรมการ6 คนเรายังแบบโอเคเรา balance ความหวังนะแต่ทำค่ายเพลงพี่เป็นคนตัดสินคนเดียวพอมันจะต้องตัดใครออกกันพี่บาดใจหมากพี่เจ็บใจหมากจนสุดท้ายเอาเม็ดตั้งขายโอเค
ต้องเลือก อืม
บันเลงเลยบันเลงบันเลง
ยก
คน
ถังแล้วไง ยกมาต้องถังเลย
เอาไหม เอาไหม
ยกมาต้องถังเลย
โอ้มีน้ำก๊กด้วยป่ะเอา
ใช่ใช่เรื่องตอบคำถามนี่แหละที่ต้องพัฒนาแล้วก็หุ่น
ยาวอ่ะ เอามา
เอามานะ
ยังรู้สึกว่ากิฟยังต้องปรับการพูดแล้วก็หุ่น พี่น้ำวารินชินวงศ์มาไหมมาค่ะแล้วก็ต้องขอโทษเจนนี่ทักไปขอบคุณพี่น้ำแล้วแล้วก็ขอโทษเรื่องคิวด้วย นายกไง
อ๋อมาแบบว่า
แต่ว่าพี่น้ำอ่ะพูดให้เจนนี่ตื่นเต้นตลอดเลย
เต็มชื่อนามสกุลเลยนะ
ไม่พี่น้ำพูดชื่อเวทีหลายเวเลยเจนนี่ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ไอ้แกก็ feel แบบ
แกก็คือแกไม่ได้สายนางงาม
เราไงคนใต้อ่ะ
100% เพราะฉะนั้นทุกคนแบบแอบเห็นดราม่าอยู่นะแต่ทุกคนต้องเข้าใจว่าเขาทำงานดูแลบ้านเมืองอ่ะเยี่ยม
อืม
มาตามนางงามอยู่ก็ไม่ใช่ปะ
อืม
ขอน้ำหน่อยน้องกัน